ก่อน ชาวเรือต้อยต่ำตัวดำเหมือนดินดาวดอกโบกมือลาแก้วตาควันออกแม่คนตามองอย่าลืมชาวเรือ มันโอ้โห มีหลงหลงมาใส่มาด้วยนะ เป็นบุญตา ที่ได้มาปากน้ำโพ พบน้องคนสวย
ถือให้หน่อย
ผมใส่เสื้อสีเทา น้ำใจเอื้อเฟื้อหนุ่มเรือไม่อยากลาไกล อยากพายเรือซื้อนาซื้อไร อยากอยู่ใกล้แม่คนตางอ แต่เรือเรือแล้วแก้วแก้วตา
ต้องถอยเรือก่อนนะ แม่ขวัญตาพี่ขอลาก่อน
เอาเรือ ตา ตัวดำเหมือนดิน โบกมือลาแก้วตาควันออก คนตามอง อย่าลืมชาวเรือ เดี๋ยวน้องจันพักสักแป๊บนึงได้ไหม
ทำไม
อยากจะพูดระบายความในใจใช่ไหม
เอาพูดไป
ตอนนี้นะบอกตรงๆเลย
ทำไม
คอโหลงเหลงมาก
สองเพลงแรกสองเพลงแรก
อะไรนะครับ
สองเพลงแรกเป็นของซันไง
อ๋อ
สองเพลงต่อไปเป็นของฟอร์ม
ไม่ผมร้องแค่สองเพลงนี้นะวันนี้
ไม่ แป๊บนึงนะเมื่อกี้ฟอร์มบอกว่าคอหลงเหลว
ลงเลย
ลุงเหลง
มือมันกูนั่งตรงนี้ทำไมเนี่ย
ทำไมพี่
เผื่อมันจะปลิวไปทั้งไฟฝั่งนี้ไง
ใช่แม่กำลังแม็กอยู่
เออ
อ๋อ
เพลงต่อไปเอาฟอร์มเพลงต่อไปเป็นฟอร์มเลยดีกว่าแม่ว่านะ
ครับ
อ่ะเพลงฟอร์ม
ต่อเลยฮะ
เรียกมาอะไรให้ฟอร์มก่อน นี่กูเรียกให้ขนาดนี้ไม่แบ่งมือตบเลยจริง
นักดนตรี
อะไร
นักดนตรีช่วยรับตบ
ฟอร์มเพลงฟอร์มแล้วนะเนี่ย
มาเลยฮะ
ได้เลย
พี่ให้ฟอร์มเลยเพลงเนี้ย
เพลงนี้ผมได้นะ
เอ้ย
มาลองดูจะพยายามไม่ให้เสียน้ำตา เพื่อรักษาน้องถึงจะเข้มแข็ง ก็ ขอ กอดอก
มาจริงด้วย
ใจดวงนี้ รู้ไหม แต่ฉันทำได้แค่เดินกลับมา ฉันรักมากแค่ไหน ให้ถึงน้ำตา รู้เพียงแต่ว่า ฉันคงดีที่สุดแล้ว เขาเป็นคนดีที่ใจคู่ควร จะไม่ขอรบกวนเธออีกต่อไป ดูแล
ไปเต้นกับเขาไป
อยากจะให้เสียใจ
เพราะฉันห่วงใย ถึงไม่ได้บอก เธอกับเขาเข้ากันอย่างนี้จะกลับมาหาฉันอีกทีจากนี้
แค่ไหนก็ยอมขอตัวเป็นคนเก่ง
ในคิดไว้ นักเลงความรักที่จะทนไว้ ถึงจะรักเธอนั้นสักเพียงใด
แต่หัวใจก็คงยังไม่พอ
ตัว แม่ถือโทรศัพท์
หาฉันอีกที จากนี้ เสียน้ำตา เพื่อรักษาก็พอ ขอฝากตัวเป็นคน ความรู้สึกข้างในไม่ไหวเอง นักเลงพอพร้อมที่จะทนไหว ถึงจะรักเธอนั้นเพียงใด แต่หัวใจก็คงยังไม่พอ
ขอฝากตัว
ครับขอบคุณแดนเซอร์หน้าเวทีด้วย บางคนแอบสังเกต บางคนเมื่อกี้ที่แอบสังเกตด้วย
สังเกตว่าไง
ตอนที่เรายื่นไมค์ไปให้เขาร้อง
ทำไม
ไม่ได้ก็ปากอยู่เงี้ย
เฮ้ยร้องได้นะสนุกมากเลย
ใช่ไหม
ใช่
ไม่ต้องปลอบใจพี่
อะไรนะ
นี่เพลง
ได้ครับ
เพลงต่อไปนะครับ cover
พี่หลิวอาจารยา
ไม่ใช่ เรา เป็นเพลงสตริงแต่ว่าเราใส่ลูกลิเกเข้าไปด้วย
ไวเกเดน
ใช่
ถูกไหม
ใช่
ร้องได้ช่วยกันร้องครับไวเกเดน ร้องได้ช่วยกัน
มีวันตัวหนึ่งลอยว่ายมาดูกระชังตัวรักคนที่เคย มันพยายามตามรักตามเธอแต่สุดท้ายมันก็เกยตื้นน้ำตา
ไว้ แล้วรักใคร อย่าทำให้ใจเอาใจผิด โปรดจงจำไว้ ฉันไม่เสียใจ เพราะเรา
ของตัวเราเอง รักก็คือรักลงก็คือลงแต่ความเธอทั้งหมด ก็คงไม่เข้าใจ
ที่ฉันเป็นลาย ใจสลายไหลลงไปในทะเล โอ้
ว่าฉันไม่เคยเรียนรู้มา อ๋อ ที่ถูกร้ายจนอบรม ดวงใจของฉันฉันแสนร้อนตรงดึงผิดไว้
ต้องไปนั่งกันไม่นั่งนี่เลย ไม่เป็นไรค่ะ
ร้าย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ่าย
แต่ก็เธอรักเธอโดนแค่ เธอไม่เลี้ยวแลหลอกให้ฉัน ตื่นตา ฉันคงต้องยอมตัวเธอ รักก็คือรัก ลงก็คือลง ฉันนั้นไม่ไหว น้ำตา ฉันนั้นไม่ไหว น้ำตา ไปใต้ทะเล
ขอบคุณครับ ขอบคุณทั้งปลาโลมาปลาวาฬและปลาพยูนที่มันเคยเต้นให้ผมด้วยนะ
อ่ะอีกเที่ยวว่ารักก็คือรัก
เล่นอะไรมองเขาก่อน
ขอโทษครับขอโทษด้วยนะฮะ ยังไงสิครับ เต้นเลยฮะ เพลงนิ่งเลยป่ะ เพลงนิ่ง พี่ไม่ต้องนิ่งฮะ พี่ครับจัดเพลงอะไรมาก็ได้เพลงเร็วๆให้หน่อย สนุกกันไหมฮะ น้องอายุ30อาเซ่ แต่พายยังโจ ตาโอ้เอเอาตาเอาตา เฮ้ อายุจะ ตา เอาเต้ไปได้เจ้า เจ้าแต่ก็น่า โอ้ยไม่ได้ตัวผิด ไม่ผิดละดูที่อย่างสูง
เพลงนี้นะครับพิเศษเลย อยากจะเชิญพี่สาวขึ้นมาร้องด้วย
ได้
อะไรนะฮะผมไม่สน ผมไม่สน เชิญเลยครับ
ลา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  ลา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 
อยากเก่งมาหาหน้าเลยทีเดียว
ผู้ชายคนนี้ได้ก่อน จำได้บ่ได้ฉันลา
พี่สาวครับ ตอนที่ผมเป็นหนุ่มแล้วครับ
ยังไงนะ
แม่หญิงอะไร จะอยากเอาผมไปเป็นแฟน เจอกันเมื่อ2-3 ปีก่อน
ผมยังละอ่อนและเป็น พี่สาวบอกที่มาเป็นแฟนพี่ก็รักผมเป็นน้องชาย
พี่สาว คืนนี้นอนกับพี่
อยากจะยัง
อะไรอ่ะ
ผมมีผู้ไว้เฉย ผมก็รอคนร้องอยู่
ละอ่อน และสนแก่น
ไปทั่วแล้ว
ไม่ใช่
เดี๋ยวครับพี่
อะไร
สักครู่
อะไร
ผมบอกแล้วพี่ขึ้นมาให้อยู่เฉยๆพี่
อ่ะ ก็เขายื่นไมค์มาให้
อ่ะ
แล้วพอขึ้นมาคนก็ให้ติ๊บเก่งจังเลย ให้ติ๊บเก่งพี่ก็จะไม่รักจะใช่พี่ไหมล่ะ
นั่นน่ะสิเราก็เกรงใจใช่ไหมล่ะ
เออ ใช่ บึ้งนึงนะ มึงจะได้เยอะกันไปถึงไหนนี่พี่ถาม
เอ๊ะเขาบอกว่าเขาอยู่นิ่งๆอุ๊ยนิ่งแป๊บเดียว2,000มาแล้ว
ฮะ ไม่ธรรมดาเด้อ
ใช่
ไม่หมายถึงมึงของคนไม่ธรรมดาเด้อ
อยากเต้นแล้ว
อยากเต้นเหรอ
อยากเต้นนะ
ให้พี่เปิดวงให้ไหม
เปิดเลย
เฮ้ยพี่เปิดวงได้เหรอ
จะให้เปิด
ถามดู
จะให้พี่เปิดอะไร
เปิด ไม่เปิดได้พี่ก็เปิดเลย
พี่เปิด
ใช่
น้องรอดูก็ได้
ไม่อย่าไปท้าเขาเขาเอาจริงคนนี้
ใช่คนนี้
มีอะไรที่พี่ทำไม่ได้ไหมและพี่ไม่เคยทำไหม
ถูก ใช่ขนาดแกพาเต้นบนโต๊ะพี่ยังทำมาแล้วเลย
แล้วมองไหม
โอ้โห บอกได้คำเดียวเลยภาพติดตา
สามเพลงนี้ให้พี่นะ
ได้
ในระหว่างที่พี่ร้องเพลงไปเก็บเอาไปเก็บ
ได้
ได้
ก่อนที่พี่จะขโมย
ได้อย่าเรียกว่าเอาไปเก็บ
อะไร
เอาไปคืนหน้าม้า
จริงเหรอ
นี่ ที่กรี๊ดยังไงอ่ะชอบชอบ
ไม่ใช่โอ้เห็นไหมแม่บอกไม่ใช่
ใช่บ้านน้องไม่ใช่ไงผมไม่ได้ว่าแต่ว่าบ้านผมไง
อ๋อบ้านซันไม่ใช่แต่บ้านไอ้ฟองอะใช่ นี่หนูจะบอก
อย่าไปพูดอย่างนั้น
นี่หนูบอกเลยพอเราเลิกจากงานนี้ใช่ไหมทุกคนที่เป็นบ้านซันน่ะกลับบ้านเร็วมากแต่บ้านฟอร์มน่ะต้องรวมตัวตรงหน้าโบสถ์
ใช่ อ๋อรวมตัวถ่ายรูป
คือเงิน
วันนี้ที่เห็นบ้านผมมาเยอะไม่ใช่นะ
ทำไม
300เขาเปล่ากล่องหนึ่ง
พอกลับบ้านไปเท่าไหร่อ่ะ500ใช่ไหมคืน
อย่าพูด
ตี 3ก็ไม่ได้กลับบ้าน
ใช่
อย่าพูดเลย
อะไร
ตังค์ที่ได้ไปเหลือหรือเปล่าไม่รู้จ้างมาคนละ100
แล้วก็สำคัญกว่านั้นบ้านฟอร์มบ้านเอ้ยบ้านซันก็กลับนอนค้างนี่นะ
ใช่เหรอ
แกะปีก และสำคัญคือบ้านอาจารย์คือครอบครัวไม่ได้แกะมันก็เหนื่อยด้วย คือบอกแล้วปีกเล็กๆพ่อบอก
ไม่ ผมบอกเลยบ้านซันนะเนี่ยแกะมันเหนื่อยไงของผมไม่ต้องแกะงานนี้เป็นยังไงคอยดูรูปงานหน้าเลย อันเดิมมีเพิ่มแค่ข้อมือ
ไม่ และสำคัญนะ ระวังนะเวลาสองคนนี้ขึ้นนะใครมีภาพนิ่งนะเก็บไว้ตั้งแต่ชลบุรีจนถึงหนองคาย10
ทำไม
จังหวัดไว้เลย ไม่ซ้ำเพราะอะไรเพราะเปลี่ยนคนเดิน
ที่ไม่ซ้ำไม่ใช่พวงมาลัยแต่เป็นคนให้ตังค์
เปลี่ยนคนเดินเดี๋ยววงกลมขึ้นไปก่อนนะเฉพาะแต่ถ้าเป็นจังหวัดหน้าวงกลมไปที่3เอาที่เป็นข้อมือเดี๋ยวขึ้นไป
จับฉลากจับฉลาก
รู้หมดแหละ
แล้ววันนั้นเดือดร้อนด้วยนะ
ทำไม
ให้พวงมาลัยผิดไปให้พี่ซะแล้ว งานนั้นเลยน้อยเลย
แล้ว พี่บอกเลยนะใครไปเกาะตรงรถตู้พี่อ่ะ
ทำไมพี่ ทำไมฮะ
พี่จำหน้าได้แล้วพี่ก็แอบถ่ายด้วย คือแน่นอนว่าให้ผิดแบงค์50พี่จำได้ให้ผิดแล้วพี่ก็เอาแถวเนี้ยไปฝากมือทอมโบนพี่
ใช่
อ๋อ
แล้วเสร็จปุ๊บเขาก็มาเกาะคืออะไรพี่ก็เลย แม่ทำอะไรแม่ขอคืน
ใช่
จำได้แบงค์50เนี่ยจำได้พี่หน่องชื่อพี่หน่องชื่อหนังเลยเนี่ย
โอ้พี่หน่องด้วย คนเนี้ยเขาต้องเอาแล้ว จริงๆแล้วเนี่ยรอบแรก
เนี่ยพอเขาถ่ายรูปเสร็จปุ๊บแล้วก็ inbox มา พี่หน่องขอหน่อยนะพี่หน่องบางกรวย สักพักก็ inbox มาพี่ตุ๊กกี้จำพวงมาลัยชมพูได้ไหมงานที่ลงสีอะไรคะเก็บไว้พี่หน่องเลยนะ
อุ้ยใครเนี่ยใคร
ตรงนี้นะ
ไม่ได้เลยนะ
เฮ้ย
อุ้ย อุ้ยร้อง
เฮ้ย เนี่ย
หาแม่แล้ว
จะไปหาแม่
พี่น้องบอกอย่ายุ่ง
อุ้มไม่เคยได้
ใช่
พี่เนี่ยตัวพี่นี่รักมากเกาะติดแต่ตัวน้องเห็นปุ๊บมือเห็นผีงงมาก เขาเดินมา โอ้
ไม่
ไม่ได้เลย
ระวังลืมนะพี่ตุ๊กกี้ระวังลืมนะ
ไม่ลืม
ไม่ระวังลืมคืนเขาด้วย
โอ้โหไหลวันนี้
เดี๋ยวก่อน
อ่ะ
ขอเพลงที่นี่มีวัยรุ่นไหมคะ
โอ้โห ถามหาวัยรุ่นทั้งงานเลยพี่
ถ้าเป็นรุ่นยุคนี้โอเค รุ่นอยุธยาไปนั่งก่อนนะ รุ่นอยุธยารุ่นกรุงศรีไปนั่งก่อนนะคะ เอวดีไหมแม่ เอวดีไหมยิงล้านลา พร้อม ไปเก็บไปเก็บไปเก็บ ไป Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, ก็ชวนไปนะ ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา เดียวมันเหงา ใจ ที่ก็วายจะไปไหนดีวะ ไปเที่ยวกันดี ไปหลัง คุณน้องจะขอเบอร์ ไม่ให้เลยอย่าโกรธและตัวก็ไม่งอนนะขอโทษเดี๋ยวให้ทุกเบอร์ ขวามือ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  ไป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 